สวัสดีครับ เพื่อนๆ สู่ผู้สู่คนเนาะครับ ครับ เพื่อนๆ ท่านใดเนาะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆ ท่านใดที่เข้ามารับชมเนาะครับ คลิปนี้ก็ขอให้ร่ำๆ รวยๆ กันนะครับ ครับ ตอนนี้นะครับ ผมได้มีโอกาสเดินทางมาที่วัดภูยอดรวยอีกครั้งนะครับ ซึ่งจุดที่ผมกำลังยืนอยู่ตอนนี้นะครับ ผมอยู่บนลานหินของยอดวัดภูยอดรวยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจักหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปข้างล่าง ไปเบิ่งสถานที่นะครับ จุดที่เพิ่นตั้งไว้นะครับ จุดกราบพ่อองค์ดำนะครับ ของวัดภูยอดรวยนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่างคือตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปครับเพื่อนๆ เนาะครับ ตอนนี้ผมขึ้นมาเก็บภาพเก็บบรรยากาศ ให้เพื่อนๆ ได้เห็นนะครับ จะเป็นเขานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นเขาล้อมรอบเลยนะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ จะเป็นศาลาวัดใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับ ไปครับ ไปเบิ่งจุดที่ผู้คนนะครับ มากราบไหว้สักการะกัน ซึ่งอยู่ด้านล่างครับ ส่วนด้านบนของลานหิน ผมจะให้เบิ่งอีกจุดเนาะครับ จุดนี้ครับ จะเป็นอ่างนะครับ เป็นบริเวณเก็บกักน้ำนะครับ ซึ่งหน้าฝนน้ำจะอยู่ตรงจุดนี้ครับ ที่เห็นตรงนั้นครับ เป็นแผงกั้นที่สร้างไว้นะครับ ซึ่งถัดลงไปด้านล่างตรงนั้นจะเป็นจุดขององค์หลวงพ่อองค์ดำนะครับ ตั้งอยู่ตรงนั้นนะครับ ครับ จั่งใดกะเพื่อนท่านใดนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าหากว่ามีโอกาสเดินทางมาทางนี้นะครับ กะสามารถแวะเข้ามากราบไหว้หลวงพ่อองค์ดำได้นะครับ ถ้าหากว่าท่านใดนะครับ ยังบ่รู้ตำแหน่งก็ปักหมุดมาได้เลยครับ ตรงจุดนี้นะครับ ก็จะเจอทันที บ่มีผิดบ่มีพลาดเนาะครับ สำหรับการเดินทางครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่จุดชมวิวนะครับ ซึ่งเป็นโครงเหล็กที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนั้นครับจะเป็นสะพานเหล็กไว้เดินข้ามล้อมรอบเพื่อชมวิวนะครับ ส่วนด้านล่างตรงนั้นครับ คือจุดที่ประชาชนนะครับ ต่างๆ ที่เดินทางมา บ่ว่าทางใกล้ทางไกลนะครับ มากราบไหว้องค์หล่อองค์ดำนะครับ เมื่อสงกรานต์ผมบ่ได้มานะครับเพื่อนๆ เพราะว่าติดธุระหลายอย่างนะครับ ก็เลยบ่ได้มาเก็บนะครับ บรรยากาศตรงนั้นให้เพื่อนๆ ได้รับชมกันนะครับ ไปครับ เมื่อผมพาชมบรรยากาศวิวตรงนี้แล้วนะครับ ผมจะพาไปเบิ่งด้านล่าง ที่จะเดินนะครับ ไปถึงด้านลงนะครับ สู่ด้านล่าง ซึ่งเป็นบันไดเหล็กแล้วก็เป็นก้อนหินนะครับ ที่เอามาก่อเป็นทางลงนะครับ จุดนี้ครับ จะมีจุดนะครับ พักหลบแดดนะครับ เวลามาท่องเที่ยวหรือว่าเวลามากราบไหว้นะครับ ผมจะลงไปด้านล่างนะครับ ตรงนี้ครับคือตรงทางลงไปด้านล่างคือตรงนั้นนะครับ จะเดินลงไป แต่ว่าผมจะให้เบิ่งก่อนครับ ภาพจากมุมสูงนะครับ มองจากด้านบนลงไปข้างล่างนะครับ ผมจะให้เพื่อนๆได้เห็นความสวยงามความสง่านะครับ ของทางด้านวัดภูยอดรวยนะครับ ที่ผมได้พาเพื่อนๆครับ เก็บภาพมาให้ได้เห็นกันสำหรับมื้อนี้นะครับ ไปเบิ่งครับ เป็นเวลาประมาณ 9 โมงนะครับ ผมได้มายืนตรงริมแล้วนะครับ ของลานหิน ผมจะให้เบิ่งครับ ภาพด้านบน ภาพด้านล่างนะครับ คือประชาชนนะครับ นักท่องเที่ยวกะช่วงนี้จะบ่ค่อยแน่นหนานะครับ จะบ่เหมือนช่วงเทศกาล เบิ่งเอาครับพี่น้อง ภาพด้านบนนะครับ ความสวยงามส่ำใด นี่แหละครับ คือนะครับ จุดหนึ่งครับที่ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวครับที่นิยมมากันนะครับ นั่นก็คือวัดภูยอดรวยนะครับ ที่มักจะเดินทางนะครับ บ่ว่าจะลำบากส่ำใดนะครับ ก็ดั้นด้นกันมาเพื่อกราบไหว้องค์หลวงดำนั่นเองนะครับ นั่นก็คือวัดภูยอดรวยนะครับ นี่แหละครับ ภาพบรรยากาศด้านบน ที่ผมเก็บให้เพื่อนๆครับได้เห็นกันที่เขามารับชม จั่งใดกันนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆครับร่ำๆรวยๆกันที่เขามารับชมสำหรับคลิปนี้ ถ้าหากว่าเพื่อนท่านใดนะครับ สนใจจั่งใดนะครับ ก็สามารถเดินทางมากราบไหว้สักการะกันได้นะครับ มีจุดบริการธูปเทียนนะครับ จะแต่งไว้เป็นชุดเรียบร้อยนะครับ สำหรับไว้กราบไหว้องค์หลวงดำนะครับ ซึ่งตัวผมเองนะครับ เมื่อมีโอกาสเมื่อมีเวลานะครับ ผมก็จะเดินทางมากราบไหว้ประจำ คือจุดที่จะลงไปนะครับ ด้านล่าง ลงจากลานหิน จุดนี้นะครับ เพิ่งจะเฮ็ดขึ้นมาใหม่นะครับ น่าจะเฮ็ดบ่เกินประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ เพราะว่าแต่ก่อนจะมีแค่บันไดเหล็กนะครับ พอมารอบนี้ครับ ผมมาเจอเป็นโขดหินก้อนหินนะครับ ที่เอามาก่อเรียงรายกันเพื่อเป็นทางเดินลงนะครับ ไปสู่ด้านล่าง นี่ครับทางลงนะครับ ตามซอกหินนะครับ แต่ว่าช่วงหน้าแล้งก็จะบ่ปานใดนะครับ แต่ว่าคันผู้ใดมาหน้าฝนก็ต้องเดินด้วยความระมัดระวังนะครับ บอกเลยว่าสวยงามครับ ท่านใดมาสัมผัสเนาะ หรือว่าเพื่อนๆท่านใดครับ นักท่องเที่ยวทางใดนะครับ บ่ว่าทางใกล้ทางไกลมาจุดนี้รับรองว่าบ่ผิดหวังครับ ขณะนี้นะครับ ผมได้เดินลงมานะครับ ด้านล่างแล้วนะครับ ผมจะให้เพื่อนๆครับได้เห็นนะครับ บรรยากาศภายในวัดของภูยอดรวยนะครับ จุดที่กำลังรับชมตอนนี้ครับ เป็นจุดของธูปเทียนดอกไม้บูชานะครับ แต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ ที่มองไปตอนนี้ครับ เพื่อนๆกำลังเห็นตอนนี้ นั่นแหละครับ คือทางเดินขึ้นไปกราบไหว้องค์หลวงพ่อดำนะครับ เพื่อนๆ นี่แหละครับ เป็นหยังผมจั่งนำมาให้เพื่อนๆครับได้รับชมกันอีกครั้งนะครับ ชุดนี้ครับจะรำถวาย นะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านใดมาหรือว่าขอพรจั่งใดสำเร็จจั่งใดนะครับ กะสิมาเอาธูปเอาเทียนนะตรงจุดนี้นะครับ บางครั้งนะครับกะจะมาพบมาเจอนะครับ ประชาชนที่เพิ่นขอโน่นขอนี่ไว้ครับ เพิ่นก็จะมารำถวายนะครับ ถ้าหากว่ามาสบจังหวะก็จะได้รับชมไปนำนะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมกะนำภาพนะครับ นำวิวมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ สำหรับมื้อนี้เป็นวัดภูยอดรวยนะครับ ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ สิ่งที่ลืมบ่ได้นะครับ นอกจากคำว่าขอบคุณ กะบ่มีหยังหลายครับ ที่จะมอบให้เพื่อนๆนะครับ แต่จั่งใดนั่นเนาะครับ ผมก็ขอบคุณหลายๆครับ ทุกกำลังใจนะครับ ก่อนจากกันครับ นี่คือภาพทางเข้าวัดนะครับ จะมีสองฝั่งครับ ขายของนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ